สีเสื้อของพี่โชติบางแสนนั่นนะครับ เดิมๆก็อรรถพล สอเพชรพระธาตุนะครับ ขยับเข้ามาครับลูกศิษย์ของผู้กองรันสารคามครับ ขยับคืนแล้วต่อยขวาเลยครับเตะซ้ายคืนเลยครับเจมส์ศักดิ์ เจอหมัดขวาของอรรถพลมาครับนี่ครับแข้งขวาครับอรรถพล เจมส์ศักดิ์ขยับเข้าไปครับ เจอแข้งขวาครับ
ได้เปรียบน้ำหนัก1 ปอนด์ครับแล้วก็ได้เปรียบรูปร่างด้วยครับทางด้านอรรถพลครับ เดี๋ยวดูครับว่าเจมส์ศักดิ์ครับ1 ปอนด์ที่เสียเปรียบจะมีผลต่อเกมการชกหรือไม่ครับเบียดเข้าไปครับ ซ้ายกับขวาคนละทางครับ130 กว่าปอนด์นี่ โอกาสโดนแล้วหล่นโดนแล้วหลับเป็นไปได้สูงครับ อยู่ที่ใครจะโดนของใครเองครับบางที
แต่ว่า ไม่ถอยนะครับอรรถพลก็ชกในเกมตั้งรับเหมือนกัน มีหมัดขวาแข้งขวาเจมส์ศักดิ์ได้กระดูกนะครับโอ้ดูนี่นะครับซ้ายแลกหมัดกันแบบนี้นะครับจะได้เห็นอะไรดีๆกันแน่แหละครับมวยคู่นี้รุ่นใหญ่ๆไม่มีใครยอมใครแล้วครับ กระดูกมวยการผ่านมวยจะอยู่ทางเจมส์ศักดิ์แต่ว่าอรรถพลเองก็ ไม่ธรรมดาแล้วครับฟอร์มหลังๆ
หมัดขวามาครับโอ้โหพยายามทิ้งมาเลยครับอรรถพลครับ ว่ากันต่อครับ ยกที่2นะครับเตะขวาไปครับอรรถพลครับ เจมส์ศักดิ์พยายามนี่ครับมาแล้วครับหมัด 1-2 ต่อยหมัดแล้วก็เตะขาครับ เตะขวาไปครับสูงๆของอรรถพลเลยนะครับ เฉียวๆเหมือนกันเลยครับเจมส์ศักดิ์ว่ายังไงครับ นี่ครับเตะซ้ายจับได้ พยายามจะเทแต่ไม่สำเร็จนะครับ อรรถพล แข้งขวายาวๆมาครับหลังจากโดนเจาะล่าง แทงซ้ายเลยครับก้าวเข้ามาเสียบมาเลยครับนี่ครับโอ้ด้านล่าง พี่โชติบางแสนบอกสับไปด้วยครับแต่ว่าเจอเจมส์ศักดิ์ครับ เด้งตีมาครับ น้ำเลี้ยงดีทั้งคู่นะครับมุมแดงนี่ลูกศิษย์ของผู้กองรันครับ น้ำเงินก็ในสีเสื้อของพี่โชติบางแสนครับ เตะไปเตะคืนครับคนละแข้ง เตะซ้ายแล้วนี่ครับเตะแล้วถีบครับ แต่ว่าจะกินเปล่าๆเลยนะครับ แข้งขวาอรรถพล โอ้ขวาแกเตะหนักแกแรงนี่เหลือเกินเลยครับยาวๆด้วยครับเจอซ้ายหนักๆขึ้นเหมือนกันเลยครับ ช่วงหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับเจมส์ศักดิ์โอ้ชนะมาต่อเนื่องติดต่อครับ อย่างที่เรียนไปว่ายิ่งชกดูว่ายิ่งมั่นใจครับเจอแข้งขวามาครับ เดินเข้าหาครับ ปลายเท้าชนปลายเท้าเลยครับเจมส์ศักดิ์ เจาะล่างไปพยายามต่อยหมัดไม่โดนครับ ขวาเตะเจาะล่างครับ แข้งขวามาเตะซ้ายเจาะล่างคืนไปครับ หมัดซ้ายเตะซ้ายครับอ้าวไปเสียหลักลื่นครับ แข้งขวาเตะมาครับอรรถพล เล็งแล้วครับเจมส์ศักดิ์พยายามเล็งครับ เอา ยก3ครับ ขยับเข้าหาเลยครับใหญ่กว่าด้วยครับอรรถพลครับโอ้โหโดนจิ้มลำตัวครับมา เดินเบียดแล้วครับเดินเบียดแล้วครับ อรรถพล เบียดเข้าไปครับขวางหน้า แต่ว่าเจอเจมส์ศักดิ์ครับ ตั้งกำแพงมาขวางไว้ครับ เหลี่ยมจับเสียเปรียบแต่ก็ไม่ให้ตีครับมีกำแพง จับได้เสียบเข้าไปเลยครับ เด้งซ้ายไปครับ เด้งขวาครับ เจมส์ศักดิ์ก็ตั้งกำแพงเหมือนเดิมเลยครับวงในครับพยายามขวางเอาไว้ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับได้2ทีครับถึงตัวเลยครับ หายใจต้นคอแล้วก็แทงซ้ายเข้าไปครับ ตั้งไว้ครับเจมส์ศักดิ์ ล็อกไว้ตั้งไว้ล็อกไว้ตั้งไว้อรรถพลตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้เอาตีขวาเข้าไปครับ โอ้ยซ้ายครับเสียบเข้าไปเลยครับแม่กระทุ้งเข้าไปเลยครับ จะกินที่วงในแล้วครับแบบนี้ครับ แต่ว่าเจมส์ศักดิ์ก็ไม่ให้กินง่ายๆครับ อาศัยความใหญ่อาศัยลูกบดเบียดวงในครับโยนเข่าขวาเข้าไปเจมส์ศักดิ์ตีมา อรรถพลเสียบขึ้น แทงเข่าซ้ายครับเจมส์ศักดิ์ อรรถพลแทงซ้ายครับ แทงขวาแทงซ้ายครับจังหวะก้าวเข้าไปครับ พยายามยกกำแพงขึ้นมาปิดเกมวงในตลอดนะครับโอ้นี่ครับศอกมาสลับแล้วครับศอกมาศอกมาอีกแล้วเจมส์ศักดิ์หมัดมาเตะซ้ายเตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหเตะสูงไปหน่อยครับ เตะสูงไปหน่อยครับ เสียหลักแล้วครับ โอ้ต้านอยู่ไม่อยู่แล้วครับแบบนี้ครับอรรถพลแกเดินแกเร่งแก ถึงตัวประชิดวงในตลอดนะครับ โอ้สับมาครับ ขวางไว้หน่อยครับขวางไว้หน่อยครับ เดินเข้าไปโอ้ยเจอหมัดเจอหมัดเจอหมัดซ้ายอีกแล้ว เจอหมัดแล้วเป็นยังไงครับซึมไม่ซึมซึมไม่ซึมพูดจากันหน่อยสิ พอถึงวงในก็เนี่ยครับพยายามยกกำแพงขึ้นมาปิดเกมไว้ครับโยนเข่าเข้าไปเลยครับอรรถพล เจมส์ศักดิ์สับอรรถพลเสียบ อรรถพลเดินเข้าไปแทงขวาแทงซ้ายครับ เจมส์ศักดิ์พยายามล็อกเอาไว้ครับไม่ให้ตีง่ายๆ โดนแหลมๆเลยครับจังหวะ เสียบเข่าของอรรถพลที่เสียบเจมส์ศักดิ์เข้าไปครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4นะครับสถานการณ์นี่โอ้โหดูว่าในช่วงพักยกทีมงานของทั้งสองฝ่ายนั้นติวเข้มกันเลยนะครับ ดูว่าอรรถพลนี่ทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวนะครับจะทำได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงยกที่3ที่ผ่านมานั้นเดินเบียดปล้ำในก็ทำได้ดีนะครับ ดูว่านี่นะครับหมัดมาแล้วนะครับจิ้มอย่างเดียวฝ่ายแดง เจมส์ศักดิ์นะครับ มาดูว่าอรรถพลแทงโอ้โหได้ลูกยาวลูกใหญ่นะครับจังหวะแทงนี่แทงเห็นครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้นะครับเจมส์ศักดิ์นี่ที่หมัดเป็นการใหญ่เหมือนกันเอาแลกกันอยู่นะครับหมัดกับเข่านะครับ
ไม่ให้ตีแล้วครับเททิ้งเลยครับ นี่ครับเข่าขวาครับโยนเข้าไปเลยครับอรรถพล พอถึงตัวเจมส์ศักดิ์ก็พยายามขยมขยมขยมเอาไว้เขย่าเขย่าไว้ครับ
โอ้เกมการชกนี่สนุกเลยนะครับคู่นี้เจมส์ศักดิ์อาศัยเก่าแล้วนะครับมีลูกขวางตีไม่สนนะครับถึงตัวนี่พยายามจะเบียดจะปล้ำในอย่างเดียวทีมงานก็สั่งให้เดินเหมือนกันเลยครับฝ่ายแดงแต่ว่ามาเจอความใหญ่นะครับและอรรถพลชิงเดินก่อนด้วยเบียดปล้ำในตีไปเรื่อยครับ
แยกมาก่อนครับลุยกันใหม่ แม่ยกที่แล้วช่วงปลายๆครับแม่โดนเข่าทำท่าจักรจี้เหมือนกันนะครับเจมส์ศักดิ์ครับ ยกนี้แก้มาแบบนี้ครับโดนเข่าขวาครับโยนขวาอีกแล้วโอ้ยเอาละครับโดน2เม็ดนี้เป็นยังไงครับ เจมส์ศักดิ์โดน2เม็ดนี้เป็นยังไงครับ ตีแล้วเก็บไว้เลยครับ โอ
โอ้โห้
โดนเข่าทีไรสถานการณ์นี่แม่หลังพิงฝาทุกทีครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายเอ้าเอ้าเอ้าโดนหมัดเหมือนกันครับ อรรถพลโดนหมัดเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ายังอยู่ได้นะครับอาศัยความใหญ่นะครับต่างฝ่ายนี่ต่างบอกให้เดินด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับดูนะครับอรรถพลเบียดเข้าไปจังหวะแทงนี่มันแทงเห็นแล้วครับตัวใหญ่โอ้เจมส์ศักดิ์ก็พยายามจะขวางจะสู้นะครับแล้วก็มีหมัดสลับด้วยเกมการชกอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับมวยคู่นี้ยังเบียดกันสนุกนะครับมาถึงตอนนี้เกี่ยวเอาเกี่ยวแล้วโต้ไม่ได้อรรถพลก็มีลูกแทงแทงเข้าไปแล้วก็วงในมีลูกขวางเจมส์ศักดิ์ก็ตั้งเอาไว้ขวางเอาไว้แล้วครับโอ้โหเกมการชกสนุกเร้าใจจริงๆครับ
เสียบอีกแล้ว จักรจี้หรือเปล่าครับโดนเข้าไปเอา หมัดซ้ายครับเจมส์ศักดิ์ พยายามชิงเนี่ยครับเสียบแล้วขวางครับเอาเจอศอกมา
ว่าชิงดำเลยนะครับคู่นี้มาดูกัน3นาทีสุดท้ายนะครับของยกสุดท้าย โอ้ทีมงานเจมส์ศักดิ์นี่ก็บอกว่าให้ขยันออกแข้งเยอะๆนะครับฝ่ายน้ำเงินก็บอกให้เดินเบียดปล้ำใน
มาครับยกสุดท้ายนะครับ ถีบไว้ก่อนครับเจมส์ศักดิ์ อรรถพลเดินเข้าหาครับเจมส์ศักดิ์เตะซ้ายจิ้มซ้าย ถีบไว้ครับ ไม่ถึงตัวครับ ไม่ให้กินวงในอ้าว จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายอีกทีอ้อนับหรือเปล่าครับโอ้ โดนหมัดนี้ต้องนับเลยเลยครับ แม่เจอหมัดซ้ายของเจมส์ศักดิ์เข้าไปครับอรรถพลครับ
โอ้โหเต็มปลายคางจังหวะทิ่มซ้ายเข้าไปตรงๆนะครับดูช้าไปเลยนะครับ
โดนนับไปแล้ว
จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่านะครับในช่วงปลายยกนะครับพยายามจะฮึดเหมือนกันนะครับยกสุดท้ายนี่นะครับขยับเข้าไป โอ้ ออกอาการยอมไปเองเลยนะครับอรรถพล
โอ้แล้วพอเลยครับอรรถพลครับ ได้เข่าจะชนะน็อกเขาอยู่แล้วครับ <laughs> โอ้สุดท้ายซ้ายสุดครับแม่เจมส์ศักดิ์สวมหัวใจสิงห์ครับ พยายามกันวงในและมีหมัดซ้ายครับ สุดท้ายกลับมาได้นับแล้วนี่ครับดูครับ แม่กลายเป็นชกสบายไปเลยครับแล้วก็นี่อรรถพลก็ ดูสารภาพไปเลยครับ นี่ครับสวมหัวใจสิงห์ครับ ลูกศิษย์ของผู้กองรันสารคามครับมุมแดงอย่าง เจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามครับ แม่หัวใจกันได้แซ่บเหมือนสีเสื้อเลยนะครับ
โอ้เรียกว่าสี่ยกนี่ชิงดำเลยนะครับพอโดนหมัด หล่นลงไปทีเดียวนี่ออกอาการยอมไปดื้อๆนะครับอรรถพล โอ้โหแต่ว่าก็ถือว่าทั้งคู่ก็ชกกันได้อย่างสนุกนะครับ หมดเกลี้ยงนะครับเกลี้ยงถังจริงๆครับ
โอ้เหลือเชื่อครับ
เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อ
แม่ เจมส์ศักดิ์ตัวเองโดนเข่ามาทำท่าจักรจี้แล้วด้วยนะ
หมัดเดียวนี่พลิกเกมไปเลยนะครับเกมจบเลยนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับหมัดนั้นหมัดเดียว
หมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยครับผม
ไม่เหลียวแลนะครับขึ้นมานี่เดินใส่หัวเลย
อืม
รอเวลาแล้วล่ะครับ
สถานการณ์เงียบแล้วครับเนี่ยตอนนี้
พี่ต่อนี่ยิ้มเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าอะไรครับ มวยชกสนุกใช่ไหมครับ
มวยสนุกมากครับวันนี้ก็เลยต้อง
ครับ
มีความสุขครับ มวยสนุกทุกคู่ครับวันนี้
โอ้ยิงช่วงหลังนี่พลิกกันระเบิดเถิดเทิงเลยนะสามคู่หลังนี่ เล่นเอา ผู้กำกับของเรานี่
เรียกว่าพลิกไปพลิกมานะบางลีนะ
นั่งอมยิ้มเลยนะครับหลายๆคู่นี่ทำท่าจะวอดไปแล้วนะครับกลับมาเฮอีก